สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับพระเครื่องดีๆ ที่นำมาฝากกันครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามก่อนรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นพระรอดอีกรุ่นที่มีพิธีปลุกเสกดี พิธีจัดสร้างดีครับผม พระรอดชัยฤทธิ์ปี 19 พระรอดหนึ่งเดียวที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทำพิธี ราวต้นปี 2519 ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเททอง ทรงพระสุหร่าย ทรงเจิม และทรงจุดเทียนชัยพุทธาภิเษก ในพิธีมหาพุทธาภิเษก มีเกจิคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ 49 รูปร่วมปลุกเสก มีรายนามดังต่อไปนี้ครับ สมเด็จพระสังฆราชวาด วัดราชบพิตร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 18 พระญาณสังวรวัดบวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 สมเด็จพระธีรยาน วัดจักรวรรดิ พระวิสุทธิวงศาจารย์ วัดสุทัศน์ พระวิสุทธาธิบดีวัดไตรมิตร พระธรรมวโรดม วัดปทุมคงคา พระธรรมโมลี วัดพระธาตุหิริพุนชัย พระพุทธวงศ์มณี วัดเบญจมบพิตร พระเทพวิสุทธิโสพล วัดเชียงราย พระเทพวิสุทธิ์ วัดเจดีย์หลวง ครูบาคำแสน วัดสวนดอก ครูบาคำแสน วัดป่าดอนมูล ครูบาอินจักร วัดบ่อน้ำหลวง ครูบาพรหมจักร วัดพระพุทธบาทตากผ้า หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง อาจารย์หนู วัดดอยแม่ปัง ครูบาอินถา วัดเชียงมั่น ครูบาจันแก้ว วัดดอนเอื้อง ครูบาสิงห์วิชัย วัดป่าห้าม ครูบาบุญมี วัดท่าสอย ครูบาคำปัน วัดหม้อคำตวง ครูบาปัน วัดกู่คำ ครูบาแก้ว วัดวิเวกวนาราม ครูบาธรรมชัย วัดทุ่งหลวง ครูบาจินา วัดท่าข้าม ครูบาคำตัน วัดดอนจืน พระอาจารย์ทองบัว วัดโรงธรรม ครูบาดวงดี วัดท่าจำปี ครูบาชุ่ม วัดวังมุย ครูบาเมือง วัดท่าแหน หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี หลวงปู่ฟั่น วัดป่าอุดมสมพร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี หลวงพ่อถิน วัดป่าเลไล หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ และอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามครับผม พระรอดชัยฤทธิ์เป็นพระรอดหนึ่งเดียวที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จทำพระราชพิธีมหาพุทธาภิเษกด้วยพระองค์เอง มีพลังของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ พระรอดมหาวันรุ่นแรกมีพลังของพระนางจามเทวี พระรอดชัยฤทธิ์มีพลังของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระนามว่าภูมิพล คือพลังของแผ่นดิน มีประสบการณ์ที่เล่าสืบต่อกันมา ช่วงปีพ.ศ. 2549 ถึงปี 50 มีเด็กช่างกลไฟฟ้าทางภาคเหนือ แขวนพระรอดชัยฤทธิ์องค์เดียวไปฝึกงานภาคสนาม ขึ้นเสาไฟฟ้าแรงดันสูงในตัวเมืองอำเภอเชียงใหม่ แต่เด็กฝึกงานไม่มีความระมัดระวังในการฝึกงาน ได้ถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อต เกิดประกายไฟเป็นดอกไม้ไฟ แล้วหงายหลังคาสายรัด safety ไม่ได้รับอันตรายอันใด มีเพียงรอยไหม้ของเสื้อที่ใส่ทำงาน และนี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์ที่เล่าขานกันมาของพระรอดชัยฤทธิ์ พระรอดชัยฤทธิ์รุ่นนี้สนนราคาการเช่าหาก็ยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยปลายถึงพันต้น บางองค์สวยๆก็ถึง 2,000 จัดเป็นพระเครื่องในทำเนียบของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกรุ่นที่น่าเสาะหาบูชามากครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผม